เทคโนโลยีชาวบ้าน วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง เลี้ยงนกกระทา ไข่ไข่สร้างเม็ดเงินให้หนุ่มโคราช หากพูดถึงไข่นกกระทา คงไม่มีใครไม่รู้จัก นอกจากรสชาติที่อร่อยแล้ว ในไข่นกกระทายังประกอบไปด้วยคุณประโยชน์มากมายอย่างเช่นสารโคลีนที่ช่วยเพิ่มความจำ นี่คือคุณสายยนต์ พลเสนา อายุ 24 ปี อยู่บ้านเลขที่ 66 หมู่ที่ 2 ตำบลห้วยแถลง อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันคุณสายยนต์เป็นเกษตรกรฟาร์มไข่นกกระทา คุณสายยนต์บอกว่าย้อนกลับไปเมื่อตนอายุ 20 ปี ก็คงเป็นวัยรุ่นทั่วๆไป แต่วันหนึ่งเห็นเพื่อนสนิทเลี้ยงนกกระทา จึงได้เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ นี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณสายยนต์เกิดความสนใจที่อยากเลี้ยงนกกระทา จึงซื้อพ่อและแม่พันธุ์นกกระทามาเพาะเลี้ยงจำนวนหนึ่ง จากเงินลงทุนเพียง 13,000 บาท คุณสายยนต์มีการจัดการในฟาร์มไข่นกกระทาของตนเอง จะเป็นการเลี้ยงระบบแบบปิด โดยในห้องจะควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียส โดยกรงของนกกระทาจะเป็นชั้นๆ ต่อสูงขึ้นไป 1 ชั้นจะมี 3-4 กรง 1 กรงมีขนาดครึ่งเมตร และใน 1 กรงจะมีนกกระทาทั้งหมด 20-30 ตัว เพื่อไม่ให้เกิดความแออัดมากจนเกินไป ในส่วนของอาหารสำหรับนกกระทานั้น คุณสายยนต์จะให้อาหารสำเร็จรูปนกโดยเฉพาะ เพราะมีสารอาหารครบถ้วนที่นกต้องการ ช่วงเวลาในการให้อาหารจะมี 2 ช่วงเวลา คือ 6 โมงเช้าและ 4 โมงเย็น และจะให้โปรตีนเสริม 1-2 ครั้งต่อเดือน โปรตีนจะช่วยให้มีสุขภาพที่ดี ไม่ให้เกิดอาการป่วยง่าย และเมื่อนกกระทาที่กำลังจะไข่ก็ถูกจับแยกออกมาเพื่อใช้ยาเร่งไข่ เมื่อออกไข่แล้วคุณสายยนต์ก็ตั้งเป้าหมายว่าจะต้องเก็บไข่ให้ได้ 1,000 ฟอง เพื่อนำเข้าตู้ฟัก โดยเก็บไข่ที่ออกมาในอุณหภูมิห้องปกติ แต่ถ้าเก็บไว้เกิน 1 สัปดาห์ เพราะจะทำให้ลูกนกไม่สามารถฟักตัวได้ เมื่อเก็บไข่ครบตามจำนวนที่ต้องการแล้ว ก็นำมาใส่ตู้ โดยอุณหภูมิในตู้ฟักจะอยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส ใช้เวลาในการฟัก 17-18 วัน เมื่อลูกนกออกมาแล้วก็จะมีอาหารเฉพาะลูกนกที่ต่างจากนกที่โตแล้ว โดยจะให้อาหารจิ้งหรีดแบบผงและอาหารหมูบดละเอียดแบบผง เพื่อเร่งให้ลูกนกโตไวขึ้น เมื่อลูกนกครบ 1 เดือน จึงสามารถกินอาหารนกและอาหารเสริมต่างๆได้ค่ะ คุณสายยนยังบอกอีกว่าโรคที่พบบ่อย คือโรคถุงน้ำใต้ผิวหนัง หากพบว่าเป็นโรคนี้ก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้ เพราะเนื่องจากนกตัวนั้นไม่แข็งแรงและเกิดความผิดปกติในตัวเอง เนื่องจากนกกระทาสามารถออกไข่ให้เก็บได้ทุกวันในทุกๆเช้า คุณสายยนก็จะเก็บไข่เอาไว้ในอุณหภูมิห้องปกติเพื่อจัดจำหน่าย โดยการจำหน่ายของฟาร์มคุณสายยนจะจำหน่าย 2 แบบ คือจำหน่ายแบบต้ม โดยต้องทิ้งไว้ในอุณหภูมิปกติ 1 วัน จึงจะสามารถนำไข่นกกระทามาต้มได้ จากนั้นบรรจุภัณฑ์ขายโดยจะปอกเปลือกเรียบร้อย 2. จำหน่ายแบบสด เมื่อเก็บไข่ออกมาจากฟาร์มแล้วก็สามารถจำหน่ายได้เลย โดยทั้งสองอย่างนี้ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไป ราคาขายส่งไข่นกกระทาสด ราคาอยู่ที่ 70 บาทต่อกิโลกรัม ไข่นกกระทาต้มพร้อมแกะเปลือก ราคาอยู่ที่ 1 บาทต่อฟอง อาชีพเกษตร หลายคนมองว่าเป็นอาชีพที่ทำแล้วร่ำรวย หลายคนก็บอกอีกว่าอาชีพเกษตรไม่ได้ร่ำรวยเท่าอาชีพอื่น แต่ก็สามารถมีรายได้ที่มั่นคงให้กับตนเองและครอบครัวได้ ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติของแต่ละบุคคล เพียงตั้งใจและมีความสุขกับสิ่งที่ตนเองทำ ก็ถือว่าเป็นการมอบความสุขให้แก่ตนเองแล้ว ดังเช่น คุณสายยนได้กล่าวว่า การเลี้ยงนกกระทาไม่จำเป็นใช้พื้นที่จำนวนมาก ต้นทุนไม่สูงมากจนเกินไป ตนเองมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงดูแลจัดการฟาร์มไข่นกกระทาของตนเอง จึงทำให้ที่ฟาร์มได้ผลผลิตที่ดี เพราะเกิดจากความดูแล เอาใจใส่ ทำให้ทุกสิ่งที่ทำคุ้มค่าแก่การลงทุน และคุ้มค่าต่อผลตอบแทนที่ได้รับค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ